ท่านผู้ชมครับวันนี้สถานีทุนสัญจรนะครับ
แล้วเรา ใจเย็นนะ
มาแบ่งปันความรู้ให้กับผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพรบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปตั้ง แล้วทำตรงนั้นเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ย
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ของบ้านเราให้เปิดขึ้นใครไม่ไปช่างไม่อะไร
นะครับในนามของสถาบันพัฒนา ทุนมนุษย์เพื่อสังคมสภาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยหรือสภา
นี้
เอส เอ็ม อีนะครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นหัวแรงให้ทางนั้นเมื่อกี้นี้
เราจับมือผนึกกำลังร่วมกันในการขับเคลื่อนสังคมในครั้งนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวผมเนี่ย
มาที่จังหวัดนครสวรรค์
เรียก เดี๋ยวผมจะเรียกมาให้ทั้งหมดเมื่อกี้นี้
ผู้ไกล่เกลี่ยที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยมีสิบเจ็ดเรื่อง
ห้าสิบแปดท่านซึ่งถือว่าเป็นอีกมิตินะครับที่เราอยากจะเสริมสร้าง
สิบเจ็ดเรื่องนะผมถนัดเรื่องนี้
ให้การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพรบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
สมมตินี่คน
พศสองห้าหกสอง
สมมติว่าทางนี้เรื่องของการประนอม
เนี่ยเกิดความสำเร็จผลมากที่สุดนะฮะต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านปลัดกระทรวงยุติธรรม
การเคลียร์หนี้สิน ทางโน้นเรื่องประกันรถ
ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับตั้งแต่ท่านเรืองศักดิ์สุวารีมาเป็นท่านเอมออน
เรื่อง บริษัทห้างร้านมีทั้งหมดสิบเจ็ดเรื่อง เราไม่ไม่รู้หมด วันสุดท้ายเนี่ยเราจะเรียกไปสาม
เสียงใหญ่นะครับแล้วก็คณะกรรมการผู้บริหารของกพยช
เลือกไปสามสามเท่านั้นเราขาดอีกสิบสี่
ที่กรุณาให้ทางสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมนั้นนำหลักสูตรดีๆเช่นนี้มาใช้กับประโยชน์สูงสุดแล้วสามารถขับเคลื่อน
นึกออกไหม สิบสี่เนี่ยในห้าวันของเราเนี่ยเราจะรวม
เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับวันนี้เป็นวันแรกครับเรามาจากที่นครสวรรค์
เมื่อถูก เมื่อสิบสี่เรียกเสร็จปุ๊บเนี่ย
เชื่อเหลือเกินนะครับว่าในรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้ารุ่นที่หกนั้นกำลังดำเนินการในการขับเคลื่อนอยู่นะครับและขอบคุณนะครับทีมงานทั้งหมดตลอดจนบุคลากรที่เข้ารับการอบรมให้ความสนใจอย่างยิ่งนะครับ
ผมหัว สมมติว่านะผมตั้งเอาเมื่อกี้ปุ๊บ คดีมาเนี่ยปุ๊บเมื่อคืนผมตอนนั้น ผมคดีเรื่องประกัน
เราจะเสริมสร้างการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามกฎหมายนะครับให้ท่านเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงครับ
นะ เอ่อทีมลงมา เรื่องนี้นะ นี่คนนี้เขาทะเลาะ
ติดตามนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับสถาบันพัฒนาทุนเพื่อสังคมนั้นพร้อมรับใช้แล้วยินดีนะครับทุกท่านเข้ามาสมัครได้เลยนะครับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพรบครับรุ่นที่ห้ารุ่นที่หกรุ่นที่เจ็ดนะครับศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งสามแปด
เฮ้ยมีสินทำมาวนมานี่ ทำเรื่องนี้ไป เรื่องนี้ไป ยกเรื่องนี้ให้กรมกฎหมายทั้งหมดนี้ สรุป พอรายได้ตรงนั้น
สองเก้าเก้าห้า
ผมก็ลงมา
ศูนย์ แปดห้า หก สี่ เจ็ด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ ครับดรภูชิตรับประกันความพึงพอใจสูงสุดครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ตรงนี้มาปุ๊บทีมโอเค แล้วคนเดือดร้อนวิ่งมาหาแล้ว